ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะผู้นำเชียร์ค่ะ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการแสดงร่วมของผู้นำเชียร์แห่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและคณะผู้นำเชียร์นะคะจากทุกคณะสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในบทเพลงปิ่นหทัยบาก้าเตรียมอุดมและบทเพลงพระเกี้ยวร่วมใจค่ะ ค่ะหลังจากนี้ค่ะจะเป็นการแสดงร่วมของผู้นำเชียร์แห่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและ คณะผู้นำเชียร์นะคะจากแต่ละคณะสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในบทเพลงปิ่นหทัยบาก้าเตรียมอุดมและบทเพลงพระเกี้ยวร่วมใจค่ะสำหรับบทเพลงปิ่นหทัยในวันนี้นะคะเป็นการบรรเลงประกอบการแสดงค่ะทุกท่านไม่ต้องยืนขึ้นนะคะซึ่งในตอนเสร็จสิ้นการประกาศผลรางวัลเราจะร่วมร้องเพลงปิ่นหทัยกันอีกครั้งค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
หลีดพร้อม หลีดพร้อม ปิ่นหทัยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
วันเดือนปีที่ผ่านมา โอ้ต่ออจะรักยังแจ่มจ้าไม่เลือน สระน้ำคูบัวตามเตือน สงวนบุญนุนเลื่อนเสียงครูเสียงเพื่อนแจ่มใจ ยามเรียนลือยามเล่นเด่นชื่อ ต่ออระพือลือสนั่นลั่นไกล คิดถึงพระคุณอาจารย์ยิ่งได้เป็นปิ่น หาใจให้ร่มเย็นใจเสมอมา รักต่ออขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์ รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิงวิญญารักต่อ ยิ่งชีวารักจนดินฟ้า มาลาย รักต่อขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์ รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิงวิญญารักต่อประหนึ่งว่าปิ่นปักจุฑานั่นเอ่ย
ลีดพร้อม ลีดพร้อม เก็บมือพร้อม ลีดพร้อม ลีดพร้อม บาก้า Triam Udom ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ลีดพร้อม ลีดพร้อม เก็บมือพร้อม
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์แห่งโรงเรียน Triam Udomศึกษาและคณะผู้นำเชียร์ค่ะ วิ่งวิ่งไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะหนูเคยพากกีฬาพื้นบ้านมาก่อนหนูทำได้
โอ้พลาดครับตอนนี้เขาอุ้ยเขาวิ่งนำมาแล้วค่ะ
ด้วยความคิด ด้วยความหวัง ด้วยพลังของเราทุกคน ด้วยกำลังใจที่มีมากมายเหลือล้น เราทุกคนจึงก้าวมา สร้างความฝัน ร่วมกัน สร้างสัมพันธ์ผูกมิตรด้วยเกมกีฬา ประเพณีสืบสานถึงวันข้างหน้า สร้างศรัทธา สามัคคี พระเกี่ยวรวมจิตใจ
เกี่ยวรวมจิตใจ
มั่นคงไว้ในศักดิ์ศรี
มั่นคงไว้ในศักดิ์ศรี
ลูกพระเกี่ยวรวมพลัง สามัคคี เพื่อศักดิ์ศรีสถาบัน รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เตือนจิตใจไว้ให้มั่น
เตือนจิตใจไว้ให้มั่น
แพ้ชนะ
นั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ สปิริตนั้นคือหัวใจ
ด้วยความคิด ด้วยความหวัง ด้วยพลังของเราทุกคน ด้วยกำ ลังใจ ที่มีมากมายเหลือล้น เราทุกคนจึงก้าวมา สร้างความฝัน รวมกัน สร้างสัมพันธ์ผูกมิตรด้วยเกมกีฬา ประเพณีสืบสานถึงวันข้างหน้า สร้างศรัทธา สามัคคี
เกี่ยวรวมจิตใจ เกี่ยวรวมจิตใจ คงไว้ในศักดิ์ศรี มั่นคงไว้ในศักดิ์ศรี พระเกี่ยวรวมพลัง สามัคคี เพื่อศักดิ์ศรีสถาบัน รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เตือนจิตใจไว้ให้มั่น เตือนจิตใจไว้ให้มั่น แพ้ชนะนั้นไม่ใช่ สิ่งสำคัญ สปิริตนั้นคือหัวใจ เกี่ยวรวมจิตใจ เกี่ยวรวมจิตใจ คงไว้ในศักดิ์ศรี มั่นคงไว้ในศักดิ์ศรี พระเกี่ยวรวมพลัง สามัคคี เพื่อศักดิ์ศรีสถาบัน รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เตือนจิตใจไว้ให้มั่น เตือนจิตใจไว้ให้มั่น แพ้ชนะนั้นไม่ใช่ สิ่งสำคัญ สปิริตนั้นคือหัวใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์โรงเรียน Triam Udomศึกษาอีกสักครั้งหนึ่งครับ และลำดับต่อจากนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันกรีฑานะครับ เป็นการแข่งขันกรีฑาระยะไกลนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ